พี่แท็กจะมาเข้า LK เหรอ
เออว่ะแต่เข้าดีว่ะ
ใช่พี่แท็กจะมาเข้าเนี่ย
ไม่มีของ
ไอแท็กมีไหม
มี
แท็กมีอาวุธอะไรบ้าง
มีแต่ปืน มีไม้มีสนับปืน
ขายแค่ของเล่นไม่ใช่เหรอแท็กอะ
ขายแค่ของเล่นนี่
ไม่เอาไม่มีปืนบวก3อะไร
ปืนมันเทรดได้ป่าวะ
ไม่มีใจมาหรอกไอ้แท็กอะ
ปืนสี่อ่ะปืนสี่มึงอ่ะ
ปืนสี่อยู่ที่เหนียวอะ
ปืนวะ
ของถือไปแล้ว เหลือแต่อาจารย์ห้องกูแล้วสินะ
มีปืนไหนอะปืน3เหรอ
ปืนอะไรบวก1โง่ๆอะ
แต่บวกหนึ่งโง่จริงนะทีเนี้ย
ไม่มันดันง่ายมันดันง่าย
ไม่แต่บวก3มันก็
แต่มันดันง่ายเดี๋ยวถ้ามันจะดันอ่ะ
มันดันง่ายแล้วมันดันง่ายแล้ว
แถวห้าแถวห้าแถวห้ามึงรีบต่อดิ แถวห้าแถวห้า
แท็กออกกันแท็ก
โอเคครับ
แถวห้า
จากกูคันหนึ่ง
แถวขวาก็ยังไม่ครบนะ
ไม่ได้มันได้แล้วได้ไหม
เดี๋ยวไปเร็วแนวขวา
ก็เนี่ย20พอดีป่ะ
20 คน
มีแค่นี้แหละที่เหลือนอนมาหมดแล้ว
ไม่เหลือพี่เกียวมาช้าติดรถ
มีพี่เกียวคนเดียวเอง
รอ
ไม่ได้ยินวะ
เออเทลไอเบอร์ต้องเข้าปะ
ต้องถามพี่หลอดพี่บ๊อบเลย เรื่องคนอะ
ได้ยินปะ
ได้ยินพี่ได้ยิน
อันนี้มาครบแล้วใช่ไหม
พูดเลยเดี๋ยวพี่เกียวคนเดียวเอง
อ่าฮะ ฝากไปนี่ด้วยนะฝากไป บอกต่อเพื่อนๆนะ เราจะตีวันที่1แล้วหลังจากตีรอบเนี้ย ยาวๆแน่นอน กูบอกเลย
เออรันใช่ไหม
ไม่จบแค่วันที่1แน่นอน แล้วก็ไม่จบแค่วันที่แบบวันที่7วันที่8แน่นอน ว่านั่นคือศึกใหญ่เลยคือ เราต้องแบบรับมือยาวๆเลย ใครที่ยังไม่มีของวันนี้รีบไปปั่นรีบไปเซ็ต
สัตว์เอ้ยไฟแรกทำกูเจ็บเลย
เกาะ60ตัว
แล้วก็ กูจะไม่คิดถึงเรื่องที่มันผ่านมาแล้วนะไอคนที่เหม่อ คนนั้นใครอ่ะ
ไอ้กล้วย
โอ้ยไอ้กล้วยมันทำได้ไง
ไอเรื่องที่คนที่เหม่อใช่ไหมกูจะไม่คิดละเพราะว่ามันไม่ใช่ในเมือง ไออูเกวไม่ได้อยู่ในเมืองอยู่แล้วกูรู้นิสัยมันอยู่แล้วว่ามันเป็นไง แล้วก็เดี๋ยวมีใครอยากออกแก๊งไหม มีใครอยากออกแก๊งไหม
เรียกมันต้องพูดว่าเรียกว่าไม่พร้อมดีกว่าไม่พร้อมที่จะเจอสิ่งไหน
ไม่มีใครอยากออกแก๊งไหมที่แบบว่าจะออกภายใน1 เดือน2 เดือน3 เดือนอะที่จะถึงมีใครอยากออกไหม
ผม ผม
ขิงใช่ไหม
มันจะไปทหารเนี่ย
ใช่มันต้อง
อะไรถึงเวลาได้จริง
ไม่ต้องอีกตั้ง4 เดือนในสัตว์
ไม่ก็พี่ก็บอกว่า1 ถึง 3 เดือนก็ผมก็ต้องออกก่อนไปแบบไปรีแลกซ์
ไม่ มึงประมาณ3 เดือนอยู่แต่ยังไม่เป็นไรหรอก
ก็บอกล่วงหน้าไปเลยไง
มีแค่ขิงใช่ไหม
พี่ฟาร์มของ
เกียวได้ใช่ไหมโอเค
มีกูด้วย
ได้
เฮ้ยเอา
ได้ใช่ไหม
กูด้วย
แต่ของกูประมาณอีก2 เดือนอย่าบอกให้
เออมันกว้างไปหรือเปล่าวะ3 เดือนอะ
ถ้ากูได้งานก็
เออมันกว้างอยู่นะ3 เดือนอ่ะ
เออ3 เดือนมันนานนานนะ
ไม่3 เดือนมันต้องมองกว้างๆเว้ย
ไม่แต่พี่อ่ะคือว่าจะออกเนี่ยมาถึงก็อาจจะก่อนมีลี่กับไดมอนด์เฮดกับ MPK เพราะว่าพี่หาของไม่ทัน
โอเคพี่เกียวได้
หาได้แค่ส่งแก๊ง
ได้
ก็ใช่พี่
หลอดเพื่อน
ก็รวมๆก็มีพี่เกียวกับใครไอ้หยอง
กูเพื่อน กูต้องไปช่วยแม่ทำรีสอร์ทที่บ้าน
เอาอีก
เวลาไหนพี่หยอง ออกตอนไหนเนี่ย
อาทิตย์หน้า
ชั่วคราวหรือเปล่าไปนานเลยเหรอ
ก็เอาคอมไปมันแบบมันเล่นไม่ได้ตลอดอ่ะ ถ้ามีตอน
ได้อยู่เหมือนตอนนั้นไม่ใช่
ประมาณกี่เดือนหยอง
เออสมัยนั้นก็ยังนั่งเล่นอยู่ที่รีสอร์ทเลยไหมอ่ะ
ไม่ที่แบบว่าเนี่ย
ใช่แต่มันเล่นได้ไม่ตลอดไงคือ
ที่จะออกอ่ะ
มันไม่เต็มที่อ่ะ
ที่จะออกอ่ะที่จะออกเพื่อน
ก็มึงตียาไม่ใช่เหรอ
อีกประมาณกี่เดือนนะ
น่าจะอาทิตย์หน้าไม่รู้ก็เร็วกว่านั้นอ่ะ
อ๋ออาทิตย์หน้าใช่ไหม
ไม่ก็เร็วกว่านั้นไม่รู้อ่ะกูแต่กูต้องบอกก่อนนะถ้าไม่ให้กูออกบางทีแบบว่าอีก2-3 วันถ้าเกิดแม่เรียกไปกูก็ต้องไปอ่ะ
เข้าใจเข้าใจ
มันเป็นงาน OC อ่ะเพื่อน
ของกูให้คำตอบสิงหา
ใช่ไหมหอยปิ้ง
โอ้พี่อีกยาว
ยาวเลยเดือนหน้าหมด
พี่เกียวน่าจะออกก่อนสรุปออก2เนาะ
เดือนหน้าเดือนก็แค่นั้นเอง
วอตปืนเหลืออะไรเนี่ย
วอตเครียดเลย
เพราะว่าในกูเอาคัดคนก่อนศึกใหญ่ไป แล้วกูย้ำอีกทีนึงนะคนที่ skill play หรือว่า skill play ไม่ถึงอ่ะมึงไม่ต้องเด่นด้าน skill play ก็ได้เว้ยมึงเด่นด้านอื่นก็ได้ ดึงศพไว ชุบรักเพื่อน พูดแบบว่าพูดในสิ่งที่แบบว่าคนคอไฟเขาคออ่ะ ชุบอย่างเงี้ย แต่คนบอกให้ชุบเว้ยกูมั่นใจตอนนั้นคือกูมั่นใจเซนในเมืองว่า รักเพื่อนมากกว่าเซต All Star แน่นอน เพราะกูรู้สึกว่าอยู่ด้วยกัน
ปืนพี่หยองมัน trade ได้นี่ปืนพี่หยองมัน trade ได้
กูขอตีกับ MKK ก่อนได้ป่าวะ
เออ
ตีกับ MKK ก่อน
ทัน
มันจะไม่จบแค่ MKK นะเพื่อน
พรุ่งนี้ใช่ไหม
มันจะไม่จบแค่ MKK นะหยอง
มันน่าจะอาทิตย์นึงอ่ะ2 story อ่ะ
MKK เสร็จปุ๊บ Diamond Head Diamond Head เสร็จ กูก็ไม่รู้ว่ามันจะมาตอบอ่ะ
มันก็รีหนึ่งกูก็ได้อยู่นะ
แต่มันรอแน่ๆ
มันก็ออกได้นี่
เอาให้เพื่อนหน่อยก็ได้ลี่หนึ่งอ่ะ
เออ
เพื่อนอยากเล่นก็เอาดิ
ไม่กูเสียไอหยองยังไง คือ
กูอยากเล่น
3 วันเลยไง
สักรีหนึ่ง
ได้เพื่อน
ไม่แต่ถ้าตีจริงกูก็อยากตีให้พังไปเลยนะ
อืม
สักแก๊งหนึ่งอะ MK
เอาให้มันเป๋ไม่กล้ามาแบบมานั่งแซมแรมอย่างเงี้ยอีกไอ้เหี้ยปัญญาอ่อนจัด
งั้นใส่ให้พังเลยนะ
กูไม่เข้าใจ
อ่ะไม่แต่กูพูดตรงๆนะกูมีหนึ่งเรื่องถ้าจะตี MK กูขอจบโลมันหนึ่งคน
อุ้ย
ไอ้เหี้ยเทล MK อ่ะใครไอ้เหี้ยน่ะ
อันนี้ปัญญาอ่อนอันนี้ปัญญาอ่อน
ไม่ปัญญาอ่อนเทล MK ต้องมีคนเดียวเทลอ่ะ
เอาให้จบก่อน
ถ้ามึงจะจบใครมึงจบไอ้คนชื่อปีเตอร์ดีกว่า
เมื่อกี้ผมไปเลเบลเขียวใช่ไหม
ไม่เอาสู้ไม่ได้มันต่อยท้องหนักนะไอ้นั่น
ผมไปขาย copper ไม่ยังด่าผมอยู่เลย
ถ้าเล่นรอบนี้ก็เล่นอาวุธหายไปเลย ไม่ต้องมีใบไม่ต้องมีแต้ม
ย้ำเลย
ไอ้
ขึ้นอยู่กับ
ไอ้อาวุธหายนี่มัน
เยอะน้อยปะ
ไอ้อาวุธหายนี่มันขึ้นอยู่ที่อะไรวะการตกลงระหว่างแก๊งหรือสภาตัดวะ
อยู่ที่เราตกลง
ไม่มันย้ำได้เลย
ย้ำได้เลยเว้ย
ถ้าแบบมันไม่มีโกคอยอะ
ไม่
ย้ำได้เลย
เออมันก็เหมือนย้ำอยู่แล้วว่าไอ้เหี้ย
ขอเล่นแบบว่าจนกว่าจะมีคนยอม
ไม่บอกมันอย่าพกโกคอยไปละ
มันเอาออกไม่ได้ในตัว
เอาออกไม่ได้
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องมึงเล่นเล่นกับมันไปเรื่อยเลย
เออเดี๋ยวมันก็พลาดเอง
แล้วถ้าสมมติพรุ่งเนี้ยถ้ามันจะเล่นใช่ไหม
เห็นบอสบอกว่า
กูจะเล่นทั้งหมด100 ใบนะ100 ใบ 20M
เอาเงินเยอะนะเผื่อได้ของ
100 ใบนะ100 ใบใช่100 ใบก็ประมาณ3
เขานับเป็นใบเลยปะหรือว่าไง
เฮ้ย100 ใบเหรอไม่ใช่100 แต้มอะนะ
เป็นใบแล้ว
ไม่ใช่100 แต้มรับ
เออนับเป็นใบ
เป็นใบแล้ว
เป็นใบดิ
เป็นใบเลย
สึกหนักจัด
หาบัตรกันด้วยเด้อ
มึงต้องมั่นใจในตัวเองเว้ยกูบอกให้
ไม่เออหรอก
กูบอกเลย skill play เซตในเมืองอ่ะสู้เซต All Star ไม่ได้จริงเว้ยแต่ความรักเพื่อนอ่ะมึงสู้ได้กูมั่นใจว่าแบบมันรักกันจริงๆอ่ะบางคนอะแต่แบบว่าไอ้โมเดินออกมาดิโมไอ้แบ็คฮอกอ่ะไอ้พวกไอ้แบ็คฮอกพวกเคียอะไรอ่ะมันอยู่ไหนอ่ะไอ้โมมึงเล่นดีทุกอย่างละเหลือแค่พูดเยอะๆกว่านี้
พี่ผมอยู่
สร้างแบบไอ้นี่หน่อยสร้างความสนิทหน่อยเพื่อนนั่นแหละ meeting มึงก็ไปแล้ว อะไรก็ไปแล้วเดี๋ยวรอบนี้ก็เดี๋ยวไปเที่ยวด้วยกันอีกทางแก๊ง
ไอ้เกี๊ยวไม่ต้องออกนะ
อืม
ไม่แต่
พี่เกียวไม่มีแค่กล่องแต่นี่เองเอาได้
story เนี่ยคือ
ไอ้แบ็คฮอกมา
เดี๋ยวค่อยคุยกับไอ้บอส
ขึ้นมา มึงก็อีกตัวพูดเยอะๆหน่อยเข้าใจไหม
เออทำความ
skill play การเล่นอะไรมึงได้หมดแล้วเว้ยเดี๋ยวให้พูดเยอะๆเข้าหาคนอื่นหน่อย
เออ
เข้าใจไหม
เข้าหา
มันไม่มีใครน่ากลัว มันไม่มีใครมองมึงลบหรอก
อืม
เข้าหาคนอื่นหน่อยมึงอยู่ตั้งแต่ทีเคแล้ว
มาสภาหน่อยหลังสภา
ตอนนี้เหรอ
มา
โอเคไหม
โอเคโอเคกำลัง
ครับผม
นั่นแหละ
ไอรอนด้วยไอรอนด้วย
ของไอ้เหี้ยกล้วยไอ้กล้วย
ครับผม
skill play มึงไม่ได้โดดเด่น แต่มึงอ่ะ มึงเอาโดดเด่นสักทางอ่ะ เรื่องชุบเรื่องอะไรเงี้ยเรื่องดึงศพไว มันจะเป็นอะไรที่น่ากลัวมากเลยเว้ยถ้าสมมติแบบมึงแบบทางแก๊งดึงศพไวอ่ะดึงศพคนอื่นไวดึงศพตัวเองไว ตะโกนแบบรักเพื่อน
อย่างเงี้ยมึง
รักเพื่อนน่ากลัวจัดเลยนะ
คือมึงอ่ะต้องรู้ limit ของตัวเองไหม limit มึงทำอะไรได้บ้างอ่ะ
มากเลยนะ และก็เดี๋ยวหลังจากที่ไอ้หยองออก กับ
แต่ก็เจนในเมืองนี่แหละแม่งแบบ
จบ story
รออะไรคะคาบ้านครับผม
แล้วนะ
เบอร์บี้ครับเบอร์บี้
กูจะทำเซตนี้ให้เป็นเซตที่รักเพื่อนที่สุด แล้วก็ไฟกลาง เห็นหัวกันมากที่สุด ที่เคยมีมาของ LK กูสัญญา ว่าเราจะเป็นที่หนึ่งยาวๆเลยเพื่อน นั่นแหละ ประชุมแค่นี้มีเอ้ยประชุมวันนี้มีแค่นี้เพื่อน
มึงมีวิธีทำให้แบบ แก๊งที่มันอยู่แบบใต้เราเกรงใจเราหน่อยได้ป่าวะ
มี
ไม่ใช่แบบว่าแพ้แล้วก็มานั่งแบบเจียวจ้าวอะไรอย่างเงี้ยตลอดเวลา กูไม่ค่อยชอบ
ไม่หรอกมันห่างมือห่างตีมานานมันก็เป็นอย่างเงี้ยแหละเรื่องปกติ
ไม่แต่ MKK ไม่นานพี่เกียวมันเราจบกับมันก็ไม่ได้นานนะมันก็มาอีกแล้ว
ไม่ได้ เจ็บนะ
กูอยากให้มัน
ไม่ได้เจ็บไงมันไม่ได้เจ็บถ้ามันเจ็บอ่ะมันถึงจะรู้สึกมันแค่นิดเดียวเอง
รู้หน่อย
มันก็เจ็บแต่มันได้ฟาร์ม
คือ
มันยังคิดว่ามันยังไฟแข็งไงมันคิดว่ามันไฟแข็งไง
ยังมาแบบจะมาเกียร์พวกเรา
ปรับปรับปรุง normal หน่อย
แยกย้ายเลยแยกย้ายเลยเซ็ตของเลยเพื่อนถ้าอยากทำ
เออไปเอาบัตรประกันกันด้วยนะ
เออไม่เอาแบบประกัน
ไอคอม
ไปสนิทกับเพื่อนอะไรเงี้ยมึงเข้าวอลไว้
โอ้ยเมื่อยเว้ย
คอนเนอร์วินไม่ต้องมาแล้ว
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร